บ่งปันให้ความรู้กันเช่นเคยนะคะ มาในหัวข้อ 1เคล็ดลับ นะคะดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณต้องการนั่นเองนะคะ ทุกอย่างบนโลกใบนี้อยู่ภายใต้กฎแรงดึงดูดนะคะต่อให้คุณปฏิเสธยังไงนะคะเขาทำงานของเขาเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว เขาก็ทำงานของเขาอย่างเป็นธรรมชาตินั่นเองนะคะเพราะว่าแม่เหล็กโลกเป็นแม่เหล็กมีแม่เหล็กดึงดูดอยู่แล้วเป็นธรรมชาติเราก็มีแม่เหล็กดึงดูดในตัวเราเช่นกัน ตัวเราก็มีแม่เหล็กขนาดย่อมแม่เหล็กของโลกก็ดึงมีแม่เหล็กโลกเช่นกันใช่ไหมคะโลกใบนี้เป็นแม่เหล็กและเวลาเรานะคะปล่อยคลื่นแบบไหนออกไปนะคะ แบบไหนที่เราปล่อยออกไปไม่ว่าจะเป็น คลื่นเวลาเราคิดเราพูด เรารู้สึกโดยเฉพาะความรู้สึกนะคะ คิดแล้วสุดท้ายแล้วอารมณ์มันจะมาพูดแล้วอารมณ์มันจะมาตามมันเริ่มมีความรู้สึกพอมีความรู้สึกปุ๊บ ตัวเนี้ยมันจะเป็นแรงสั่นสะเทือนละเป็นแรงสั่นสะเทือนเป็นสนามไฟฟ้า แม่เหล็กไฟฟ้าค่ะแม่เหล็กบวกไฟฟ้าคุณคิดดูสิแม่เหล็กบวกไฟฟ้าปล่อยไปยังโลกนี้ ปล่อยไปยังจักรวาลนี้ ขึ้นชัดไหมนะเสร็จปุ๊บ โลกหรือจักรวาลนี้จะส่งคล้ายๆ กับสิ่งที่เราปล่อยขึ้นออกไปไม่ว่าจะเป็นความคิดคำพูด มันจะส่งเขาจะส่งกลับมาตามที่เราออเดอร์ออกไปนะคะ มันชัดไหมคะ ใครเข้ามาแล้ว ทักได้นะคะ มันจะเป็นคลื่นนั่นเองนะคะเรานี่เป็นคลื่นพลังงานทุกอย่างเชื่อมโยงกันโดยพลังงานเลยบนโลกใบนี้นั่นเองนะคะดังนั้นเราปล่อยคลื่นแบบไหนโลกจะส่งสิ่งที่คล้ายๆกับสิ่งที่เราปล่อยออกไปกลับมาสู่ชีวิตเรา นั่นเองนะคะอันนี้สำคัญมากเลยนะคะดังนั้น คนส่วนใหญ่เนี่ยปล่อยบวกบ้างลบบ้างใช่ไหมคะชีวิตมันก็เลยเป็นลบเป็นบวก ดังนั้นอยากได้สิ่งบวกๆฝึกปล่อยแต่คลื่นบวกๆนั่นเองหากจะต้องคิดจะต้องพูดจะต้องรู้สึกเขาเรียกว่ารักษาพลังงานอารมณ์ตัวเองให้มันดี ให้ <coughs> มันมีความสุข ให้เบิกบาน นั่นเองเพราะว่าคลื่นนี้เป็นคลื่นพลังงานบวกเวลาเราอารมณ์ดีมีความสุขใช่ไหมคะสมองเราจะผลิตความคิดเป็นบวกเอง นึกออกไหมเพราะว่าคลื่นบวกมีคลื่นบวกอยู่ในตัวเราพลังงานลบเข้ามาแทรกไม่ได้ แต่เมื่อไรที่เรามีพลังงานลบพลังงานบวกเข้ามาไม่ได้มันอยู่ได้ที่ละพลังงานนะคะคุณลองมีความสุขกับทุกข์ในเวลาเดียวกันได้ไหมมันไม่ได้ มันคนละคลื่นมันเข้ามาได้ทีละคลื่น นึกออกไหมคะเวลาเราคิดบวกเราจะคิดลบไม่ได้เวลาเราคิดลบเราก็จะคิดบวกไม่ได้หน้าที่เรารู้เท่าทันแล้วก็ดีดออกเปลี่ยนไปอยู่ในคลื่นใหม่คลื่นบวกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะการที่เราจะเปลี่ยนแปลง ให้สถานการณ์ชีวิตดีขึ้น ให้ชีวิตดีขึ้นมันต้องเปลี่ยนข้างในของเราโลกภายในมาสะท้อนโลกภายนอกมันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้แต่มันมีอำนาจในการสร้างสิ่งต่างๆให้มาปรากฏตรงหน้าเช่นคลื่นความคิดคลื่นคำพูด คลื่นคำพูดใช่ไหมคะ สิ่งเหล่านี้เป็นคลื่น สิ่งที่จับต้องไม่ได้เนี่ยนะคะโลกของวิญญาณเนี่ยนะคะเป็นตัวสร้างสิ่งต่างๆให้มาปรากฏตรงหน้า มันจะเป็นแบบนั้นนะคะเพราะทุกอย่างถูกสร้างจากสิ่งที่จับต้องไม่ได้ก่อน E เท่ากับ mc ยกกำลังสอง E คือ energy หรือวิญญาณ วิญญาณไป ปฏิทิตังตรงไหนภพชาติเริ่มเกิดแล้วถ้าภาษาพระพุทธศาสนา สอนไว้เนาะพระเจ้าท่านสอน เหมือนวิญญาณคือเราไปใส่ความรู้สึกกับตรงไหนสิ่งนั้นเริ่มเกิดแล้วเริ่มสร้างแล้วสุดท้ายมาปรากฏตรงหน้า อย่างเงี้ยเป็นต้นดังนั้นถ้าเราไปมีความรู้สึกดีๆกับที่ไหนที่หนึ่งมันก็จะเริ่มสร้างภพสร้างชาติแล้วเทพลังงานไปส่งตรงไหน มันจะเกิดแล้ว นั่นแหละคือวิธีการสร้างนี่คือวิธีการเกิดนะคะเช่น คุณคิดคุณจินตนาการ มันก็จะเป็นภาพแล้วใส่ความรู้สึกเข้าไปสิ่งนั้นก็จะเริ่มสร้างแล้วจะเริ่มดึงดูดแล้วจะเริ่มมาปรากฏตรงหน้าแล้วนั่นเองนะคะและถ้าคุณคิดในเรื่องลบล่ะคะ เรื่องลบก็เริ่มสร้างแล้ว สุดท้ายก็จะมาปรากฏตรงหน้ามันไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีเพราะมันถูกกำหนดด้วย time delay โลกนี้มี time delay มีกำหนดด้วยเวลามันจะไม่เกิดในทันทีและแต่ว่าถัดไปมันจะเกิดเหมือนคุณหว่านมะม่วงหว่านพริกอย่างเงี้ย มันไม่ใช่หว่านปุ๊บเกิดปั๊บมันมีเวลาของมัน มันใช้เวลาในการงอกในการเจริญเติบโตในการออกดอกออกผลมีเวลา ทุกเมล็ดพันธุ์มีเวลาแตกต่างกันเช่นถั่วงอกก็ใช้เวลาไม่นานพริกก็อีกแบบหนึ่งใช้เวลาหนึ่งมะม่วงทุเรียนก็มีระยะเวลาของใครของมันเห็นไหมคะทุกอย่างมีเวลาของเขามันจะไม่เกิดขึ้นในทันที เพราะถ้าเกิดขึ้นในทันทีโลกก็จะวุ่นวายมาก คิดถึงอะไรไม่ดีมันปรากฏเลยคุณคิดว่าจะวุ่นวายไหมคิดถึงอุบัติเหตุมาเลยอย่างเงี้ย แค่คิดอ่ะมันก็จะวุ่นวาย มันจะถูกกำหนดด้วย time delay ก่อน <coughs> อันนี้ไม่ทราบนะคะ <coughs> เป็นเรื่องระหว่างคุณเนาะ ไปถ้าสมมติว่าไปแล้วอันไหนที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็ปล่อยไปนะคะปล่อยไปเถอะ อะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็ปล่อยไป สร้างใหม่ดีกว่า อยากได้สิ่งดีๆกลับมาที่ตัวเองก็พัฒนาตัวเองให้ดี นึกออกไหมคะพัฒนาตัวเองให้คู่ควรตั้งใหม่ได้ <coughs> คือเคยแนะนำเพื่อนเนาะว่า จริงๆแล้วอันเนี้ยมันไม่ใช่รู้สึกว่ามันไม่ใช่เสร็จปุ๊บก็บอกเขาว่า list ขึ้นมา อยากได้แบบไหนเขียนขึ้นมาคนเราอะอยากมีแฟนจบ อยากมีแฟนเป็นคนแบบนี้แบบนี้จบไม่ได้กำหนดข้อกำหนดเลยว่าข้อหนึ่งเป็นคนมีศีลห้าครบบริบูรณ์เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวไม่เคยกำหนดเลยเป็นคนที่ซื่อสัตย์ทั้งต่อหน้าและลับหลังเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายไม่เคยระบุไม่ได้นะคะ คุณไม่เคยระบุคนส่วนใหญ่ว่าอู้อย่าตั้งสเปคเยอะเลยเดี๋ยวแบบ มันเยอะไป ลดสเปคบ้างมันหายากใช่ไหมจะถูกสอนมาแบบเนี้ย ก็จะเชื่อแบบนั้นเอาแค่นี้พอละเสร็จปุ๊บพอได้มามันไม่ได้ตรงตามสเปคทุกอย่าง ทำไมเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้สารพัดเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมเหมือนน้องที่รู้จักคือยังมีแฟนเป็นตำรวจก็ได้แฟนเป็นตำรวจ แต่ไม่ระบุว่าเป็นคนมีศีลห้าครบบริบูรณ์แต่ไม่ชอบเลยได้มาแล้วมันกินเหล้าเก่งมากเลยอย่างเงี้ยเป็นต้น ก็คุณไม่ระบุนี่ ไม่ได้ออเดอร์จักรวาลนี้ว่าจะเอาอะไรอ่ะไม่ลงรายละเอียดจักรวาลนี้ชอบคนที่ละเอียดมากคุณอยากได้ไหนต้องลงรายละเอียดคุณไม่ได้ละเอียดก็ตามนั้นอ่ะคุณก็ต้องยอมรับคุณก็ออเดอร์ใหม่ list ขึ้นมาใหม่ นั่นเองนะคะ ถ้า <coughs> ไม่กลับมาก็ปล่อยไปครับเริ่มใหม่ครับสิ่งดีๆจะงอกขึ้นมาได้ก็ต้องตัดอะไรที่ไม่ใช่ออกไป นั่นเองนะคะถ้าได้กลับขึ้นมาใหม่ก็ อยู่ที่ตัวเองอ่ะประเมินเอาว่าคนนั้นเป็นแบบไหนยังไงเราไม่รู้เนาะไหมคะ detail ไม่รู้ไม่สามารถตอบได้ไม่มีใครตอบได้หรอกค่ะว่าจะกลับมาไหมยังไงถ้าไปแล้วเขาไปมีครอบครัวใหม่ก็ไม่กลับมาหรอกค่ะอันนี้อาจจะไม่กลับมาอย่างเงี้ยหรือจะกลับมาก็อยู่ที่ คุณน่าสนใจไหมคุณน่ากลับมาไหม คุณมีอะไรให้เขาอยากกลับมากลับไปถามตัวเองก่อน <coughs> นั่นแหละมันมีหลาย detail มันมี detail เยอะ นะคะดังนั้นเนี่ยข้อผิดพลาดของคนแบบเวลาจะตั้งเป้าหมายอะไรบางอย่างลงรายละเอียดให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ มีผู้หญิงคนหนึ่งจะเล่าให้ฟัง ชอบพูดกับตัวเองเนาะเวลาพูดอะไรจะได้อย่างนั้นใช่ไหมคะ แล้วชอบพูดคำว่าฉันอยู่กับกองเงินกองทองฉันเป็นเจ้าเขาว่าฉันอยู่กับกองเงินกองทองเขาพูดแบบนี้ฉันอยู่กับกองเงินกองทอง เขาพูดแบบนี้เสร็จปุ๊บพูดไปพูดมา3 ปีถัดไปเขาได้แบบนั้นเห็นไหมมันไม่ได้เกิดขึ้นทันที3 ปีถัดไปก็ได้ไปทำงานเป็นพนักงานแบงก์อยู่กับกองเงินกองทองเป๊ะ แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าเป็นเจ้าของ คุณก็ได้แบบนั้น จักรวาลทำงานเที่ยงตรงนะคะเป๊ะตามที่คุณร้องขอตามที่คุณบอกออกไปตามที่คุณสั่งการออกไปแต่คุณไม่ได้บอกว่าคุณเป็นเจ้าของ จะไปโทษจักรวาลนี้ก็ไม่ได้เพราะคุณออเดอร์ผิดคุณไม่ลง detail นี่แหละค่ะข้อผิดพลาดที่คนไม่รู้เวลาเราจะออเดอร์อะไรออเดอร์ให้ถูก มันเป็นแบบนั้นนะคะใช้กับทุกเรื่องสุขภาพเอ่ยความรักเอ่ยธุรกิจการงานเอ่ยเช่นธุรกิจฉันมีแต่เงินสด ถ้าคุณไม่อยากได้เครดิตธุรกิจฉันมีแต่เงินสด ธุรกิจฉันลูกค้าซื้อง่ายจ่ายเร็วโอนไว คนรักนี้ detail ออกมาเยอะ3หน้ากระดาษเลยยิ่งดีเหมือนอาจารย์บัณฑิตอะ list ออกมา3หน้ากระดาษเป็นฝรั่งสวย เป็นคนที่รักเมืองไทยอย่างเงี้ยพูดเป็นคนที่รู้วัฒนธรรมไทยอย่างเงี้ย เป็นคุณสมบัติมีคุณสมบัติของความเป็นแม่ list ออกมาเลย <coughs> list อย่างละเอียดอ่านมันทุกวันคุณอยากได้มาไหนคุณอ่านมันทุกวัน list ขึ้นมา คุณก็ประเมินเอาว่าคนเก่าน่าอยากได้ไหมมีคุณสมบัติอะไรน่าสนใจไหม ที่จริงอะโลกใบนี้มีคนเยอะแยะมากมาย ซึ่งไม่จำเป็นต้องยึดติดกับอดีตก็ได้ หาใหม่ให้เจ๋งกว่าเดิมก็ยังได้เลย ออกแบบใหม่ เรา list ไว้ใช่ไหมคะ กลับมาที่ตัวเอง แล้วทำคุณสมบัติให้คู่ควร คุณสมบัติต้องคู่ควรนะคะ มันถึงจะจับเข้าคู่กันได้ทุกอย่างเลย บนโลกใบนี้ คุณจะคู่ควรกับการเป็นเจ้าของรถเบนซ์ คุณสมบัติคุณก็ต้องคู่ควร ทุกคนมีสิ่งที่อยากมีในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาได้ แต่ <coughs> ต้องทำคุณสมบัติให้คู่ควร คุณอยากได้แบบไหน เทคนิคหนึ่งนะ แต่อยากให้คุณเอาไปใช้ในด้านดี อยากให้แฟนกลับมา ก็เห็นภาพแฟนกลับมา ผ่านจินตนาการอะ ถ้าคิดว่าคนนี้โอเคนะ ไม่รู้ว่าดีเทลเป็นยังไง สำหรับตัวเราแล้วรู้เรื่องว่า เอ้ยจริงๆเราสามารถได้ดีกว่านี้ เจ๋งกว่านี้ จะไม่เสียดายเลย โดยใช้พลังจินตนาการ ใช้ตาที่3 ใช้สมองซีกขวา เห็นภาพอะยกตัวอย่างนะ มีผู้ชายคนหนึ่ง เขาอยากแบบ เขาเรียกว่านะ อยากให้ความสัมพันธ์เขากับน้องอะมันดีขึ้น เพราะว่ามันทะเลาะกันความสัมพันธ์ไม่ดีใช่ไหม เขาอะจินตนาการทุกวันเลยว่ากลับมารักกัน อันนี้ทุกอย่างต้องไปทำเอานะคะ อันนี้แนะนำเฉยๆ กลับมารักกัน กลับมาดีกว่าเดิม อย่างเงี้ย จินตนาการทุกวันทุกวัน โดยเฉพาะก่อนนอนกับตื่นนอน เสร็จปุ๊บ <coughs> ยังไม่ช้าไม่นานนะคะ ความสัมพันธ์ของเขากับน้องก็กลับมาดีขึ้น แล้วเรื่องสุขภาพเช่นกัน เช่นป่วยอยู่อยากสุขภาพดีขึ้น ก็เห็นฉากสุดท้ายเห็นตา เอาใช้ตาที่3นะคะ มนุษย์ทุกคนมีตาที่3ค่ะ เนี่ย วิทยาศาสตร์เรียก pineal gland pineal gland มันจะลิงก์อยู่ข้างในอะ เรียก pineal gland โยคีเรียกว่าจักระที่6 เป็นจักระที่6 ตาที่3 จักระที่6 วิทยาศาสตร์เรียก pineal gland พระพุทธเจ้าเรียกอุณาโลม เวลาหลับตา ตาเหนือปิด ตาในเปิด เวลาคุณจินตนาการ เนี่ยพลังวิเศษมนุษย์ทุกคน แต่คนไม่ค่อยได้ใช้นะ ใช้แค่ตาเนื้อ อยู่กับความจริงตรงหน้า อยู่กับความล้มเหลว อยู่กับสถานการณ์ตรงหน้าแล้วก็ทุกข์กับมัน อยากออกก็คือวาง รู้แล้ววาง อันนี้เป็นกรรมในอดีตส่งผล ช่างมัน ฉันจะเอาใหม่ จินตนาการถึงภาพใหม่ที่คุณอยากได้อะ คุณอยากได้แบบไหนอะ คุณก็ประเมินเอานะ ว่าสมควรไหม อยากได้ไหมแบบนี้ คุณก็ใช้ตาที่3 ใช้กับทุกเรื่องธุรกิจการงานความรักความสัมพันธ์ แต่ถ้าคุณเอาไปใช้ในด้านไม่ดี สิ่งไม่ดีก็เข้ามาเหมือนกันนะ เพราะอันนี้มันเปิดนะ ตัวดึงดูดตัว activate อะ ดังนั้นเลือกคิดแต่สิ่งที่คุณชอบคุณอยากได้ เหมือนคนเขาป่วยใช่ไหมเขาอยากหายป่วยหมอบอกว่าต้องผ่าตัด แต่เขาไม่ได้สนใจคำพูดหมอ เขาใช้ภาพจินตนาการในหัว เขาหายโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด เห็นตัวเองเดินได้อย่างเงี้ย2 เดือนผ่านไปเขาก็เป็นแบบนั้นเลย แต่คุณต้องเชื่อแบบ 100% นะเชื่อว่ามาแน่นอนเชื่อว่าได้แน่นอน จินตนาการมันทุกวันภาพในหัวฉายหนังภาพยนตร์มันจะ ส่งลงสู่จิตเมื่อลงสู่จิตปุ๊บ จิตมันจะไปสั่งกายอะนึกออกไหมเขาเรียกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว เพราะอำนาจของจิตมันมีกำลังมาก ยิ่งถ้าคนไหนนะฝึกสมาธิฝึกเจริญสติจิตมีกำลังเวลาคุณจินตนาการคุณต้องจินตนาการด้วยอารมณ์ดีนะคะไม่ใช่อารมณ์ร้อนรนฉันอยากได้อยากได้อารมณ์นั้นไม่ได้นะ cancel ต้องเป็นอารมณ์ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะได้รับแล้ว ได้รับแล้วกลับมาแล้วและไม่ต้องถามว่าเมื่อไหร่จะมาถ้าคุณถามว่าเมื่อไหร่จะมาเท่ากับ cancel เหมือนคุณชาร์จแบตอะเสียบแบตเข้าไปใช่ไหมในมือถือ เพิ่งเสียบไป เมื่อไหร่จะเต็มอะมันยังเดินทางไม่ถึงมันกำลังทำงานอย่างเป็นธรรมชาติของมัน ถึงเวลาเอ้าเต็มแล้วเหรอมาแล้วเหรออย่างเงี้ยคุณเข้าใจไหม ไม่ใช่เสียบแบตแล้วแบบ มันก็ทำงานอยู่อะค่ะมันอาจจะมีตอนนี้เหลือ 50% ฉันชาร์จแบตหรือ 20% ชาร์จมันยังไม่ถึงแต่มนุษย์ทำไมไม่เต็มไม่เต็มอยู่นั่นอะ เท่ากับ cancel ถ้าถามว่าเมื่อไหร่จะมาเท่ากับ cancel หรือ มันจะมายังไงอะเท่ากับ cancel ต้องมีความไว้วางใจเชื่อใจใช้พลังจินตนาการอันนี้สำหรับผู้ที่มีจิตมีกำลังนะคะถ้าจิตคุณไม่มีกำลังคุณทำไม่ได้ บอกไว้ก่อนนะคะคนที่ใช้พลังจินตนาการเนี่ย จิตต้องมีกำลังด้วย เพราะว่าเวลาจินตนาการต้องอยู่ใน คลื่น alpha state คลื่นเบาคลื่นสบาย ในสิ่งที่คุณอยากจะเนรมิตอะไรอะอยากได้แฟนกลับมาอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมคะคุณอยู่ในคลื่น alpha state ต้องอยู่คลื่นที่สูงอะค่ะถ้าภาษาพระพุทธศาสนาเรียกว่าคลื่นพรหมไปเลยอะ เวลาคุณคลื่นพรหมไปแล้วคุณส่งกระแสจิตได้ถึงทุกดวงจิต ในจักรวาลนี้ ผ่านตาที่3นี่แหละพูดง่ายๆแต่ไม่ใช่ในด้านดีไง คุณอยากได้แบบไหนคุณอยากได้สิ่งดีๆใช่ไหมคะคุณก็ประเมินว่าสมควรไหมอยากได้มากไหมจริงๆแล้วสามารถเลือกใหม่ได้ดีกว่าเจ๋งกว่าก็ได้นะอาจจะอยากได้กลับมาก็ดูเอาอะ ก็ลองทำดูแต่ ให้ทำในอารมณ์ที่ เบาสบายมีความสุข แต่ความอยากคลื่นพลังงานเนี่ยที่พิมพ์มาเนี่ยเห็นถึงคลื่นพลังงานในจิตเลยว่าเป็นคลื่นพลังงาน ขาด ไม่ได้มีความสุข แต่ถ้าคุณไปจินตนาการด้วยอารมณ์แบบนี้มันจะไม่ได้ เพราะอะไร คลื่นมันลบ คลื่นมันอยู่ข้างล่าง มันจะเหมือนคลื่นอยู่ข้างบน มันจะเป็นแบบนั้น มันสัมผัสพลังงาน ภาษาที่เขียน ภาษาที่พูด มันรู้ถึงข้างในจิตอะ ว่าจิตดวงนี้เป็นยังไงอะนึกออกไหมคะ เพราะก่อนที่จะออกมาเป็นคำพูดมันจะกลั่นกรองจากสมองก่อน ภาษามันเป็นพลังงานอยู่ในนั้น มันมีพลังงานอยู่ในภาษา ภาษาขาดอะ ภาษาขาด อยากคือไม่มี คุณปล่อยขึ้นอยาก เหมือนคุณอยากให้กลับมา คุณปล่อยขึ้นอยาก อยากคือไม่มี ถูกต้องไหมคะ คุณก็จะได้สิ่งไม่มีกลับคืนมา คุณปล่อยขึ้นผิด ขึ้นอยากเท่ากับขาด ก็ได้ขึ้นขาด คุณต้องจินตนาการเหมือนได้รับแล้ว ขึ้นมีแล้ว เป็นแล้ว มีเท่ากับมีอ่ะ นึกออกไหม คิดแบบไหนได้แบบนั้น รู้สึกแบบไหนเท่ากับแบบนั้น พูดแบบไหนเท่ากับแบบนั้น นึกออกไหมคะ บางคนอาจจะฟังยากนิดหนึ่ง ยกตัวอย่าง เช่น คุณคิดถึงสิ่งไหนใช่ไหม คิดถึงเรื่องไม่ดี โลกใบนี้คิดว่าคุณไปเทพลังงานใส่สิ่งไม่ดี คนไม่ดี ส่งกลับมาให้แบบนั้นเลย คำโบราณถึงว่าเกลียดสิ่งไหนจะได้สิ่งนั้น เพราะคุณไปเทพลังงานใส่สิ่งไหน สิ่งนั้นจะกลับขึ้นมา E เท่ากับ MC ยกกำลังสอง คุณเทพลังงาน E คือ energy คือพลังงาน คือจิตวิญญาณ ไปใส่พลังงานกับสิ่งไหน สิ่งนั้นจะเริ่มฟอร์มตัว เป็น vortex เป็นควอนตัมอะ ควอนตัมฟิสิกส์เคยเรียนไหม แล้วมันก็จะฟอร์มตัวเป็นเรื่องราว เป็นผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์วัตถุสิ่งของตามที่คุณคิดไม่รู้คุณคิดอะไรอะ มาปรากฏตรงหน้า คุณปล่อยพลังงานใส่ความขาด ขาด ไม่มี ไม่มี คุณใส่พลังงานความไม่มี คุณจะได้ความไม่มีกลับคืนมา แต่ถ้าคุณใส่คลื่นความมี ถึงบอกให้จินตนาการแล้วรู้สึกมีแล้ว เป็นแล้ว ได้รับแล้ว มันต้องสวนกับความจริงตรงหน้าให้ได้อะคุณต้องเอาชนะความจริงตรงหน้า ให้ได้ อันนี้คือจิตต้องมีกำลังไง ถึงบอกว่าจิตต้องมีกำลัง จิตมีกำลังคุณจะสวนมันได้ ไปสร้างภพภูมิใหม่อะ พูดง่ายๆ ถ้าภาษาพระ สร้างอนาคตใหม่อยากได้แบบไหน คุณต้องเอาสภาวะจิตไปวางอยู่ตรงนั้นก่อน เอาจิตไปเกาะ จิตเกาะตรงไหนปุ๊บ เดี๋ยวจิตจะลากกายเนี้ยไปอยู่ตรงนั้น นี่แหละเวลาที่จะสร้าง อนาคตใหม่เนี้ยใช้หลักการเดียวกัน เพราะธรรมชาติของโลกใบนี้ทำงานแบบนี้ จิตทำงานแบบนี้ นึกออกไหมคะ ถ้าอยากได้สิ่งดีก็เอาจิตไปเกาะสิ่งดีๆ อยากได้สิ่งไม่ดีก็จิตไปเกาะสิ่งไม่ดีก็ได้แบบนั้น เวลาพูดแบบไหนก็ได้แบบนั้น เช่นพูดคำว่าเบื่อ พูดคำว่าเบื่อเท่ากับบอกโลกใบนี้ว่าฉันอยากได้อะไรเบื่อๆนะ คุณก็จะเจอสถานการณ์เบื่อๆ หรือคุณพูดอะไรบ่อยๆเหมือนแฟน เมื่อไหร่แฟนฉันจะกลับมา แฟนฉันจะกลับมาไหม เป็นคลื่นอะไรคะ คลื่นขาด คลื่นไม่มี ภาษาคือไม่มีแฟน แฟนไม่กลับมา นึกออกไหมคะ เท่ากับบอกโลกนี้ว่า ฉันอยากได้แฟนไม่กลับมานะ คุณก็จะได้แบบนั้น เป๊ะ โลกใบนี้อยู่ที่คุณเทพลังงาน พูดแบบไหนได้แบบนั้น นึกออกไหมคะ ถ้าไม่อยากได้ไม่ต้องพูดไม่ต้องคิด คิดพูดแต่สิ่งที่อยากได้จินตนาการแต่สิ่งที่อยากได้รู้สึกแต่สิ่งที่อยากได้มันอาศัยการฝึกฝนค่ะ นี่แหละเวลาเทพลังงานบางทีแบบคนเราอยากพูดอะไรก็พูดพูดเรื่อยเปื่อยใช่ไหมคะแต่คำพูดมันไม่เคยสูญเปล่านะ มันคุณหว่านอะไรไปสุดท้ายมันก็งอกมันส่งกลับมาทีละ step ทีละ step ตามวาระก็ส่งมาส่งมาแล้วก็งงว่าทำไมฉันเจอแบบนี้ทำไมฉันได้แบบนี้ สิ่งที่ได้รับมันมาจากเราเราเป็นผู้สร้างเราเป็นผู้หว่านเมล็ดพันธุ์เองดังนั้นจงเลือกหว่านเมล็ดพันธุ์ที่ดี คุณจะได้สิ่งดีๆงานนี้ถึงออกมาไลฟ์บอกนะคะเพราะว่าเข้าใจว่า โลกนี้ทำงานแบบนี้รู้เข้าใจว่าจิตทำงานแบบนี้จะได้เอาไปใช้ถูก ไม่งั้นก็สเปะสปะ มนุษย์คนเราแบบไม่ตั้งจิต ก็ได้ชีวิตแบบสเปะสปะ คนแบบนั้นแบบนี้สถานการณ์แบบนั้นสเปะสปะไปหมดแต่มนุษย์ที่ตั้งจิตจะเอาอะไรอ่ะเขาจะได้แต่ของจริงๆคนสำเร็จระดับโลกทุกคนคนสำเร็จใหญ่ๆเขารู้วิธีนี้เขารู้เรื่องจิตแล้วเขาตั้งจิตเขาจะเอาแบบไหนเขาตั้งจิต แล้วเขาจะเอาแต่ของเจ๋งๆด้วย อะไรเหลือๆฉันไม่เอาอ่ะ ยังบอกเพื่อนเลยว่าอย่าเอาแบบนี้เอาแบบใหม่เอาที่มันเจ๋งกว่านี้ อันนี้ปล่อยไปมันไม่ใช่แบบนี้เอาแบบนี้เอาแบบนี้เอาผู้ชายสายเปย์ อยากได้แบบนี้ เธอก็รวยอยู่แล้วเธอก็มีตังค์อยู่แล้วใช่ไหม มีดีก็ได้กว่านี้ได้ดีกว่านี้เอาอีกเลยไม่ต้อง โลกนี้ไม่มีคำว่าได้อย่างเสียอย่างได้ทุกอย่างถ้าอยากจะได้ขอแค่ตั้งจิตเอา และทำคุณสมบัติให้คู่ควรที่สำคัญคุณต้องมีคุณสมบัติคู่ควรคุณต้องพัฒนาเวลาคุณตั้งเป้าหมายใหญ่ทำไมให้ตั้งเป้าหมายใหญ่คุณจะได้อัปเกรดพัฒนาตัวเอง ให้ตัวเองคู่ควร คุณจะได้ ตำแหน่งใหญ่ๆใช่ไหม เพื่อให้ตัวเองพัฒนา ให้คู่ควรแล้วก็จะครอบครองสิ่งนั้นได้คลื่นพลังงานมันจะต้องเท่ากัน สิ่งดีๆอยู่ที่คลื่นสูง500เมกะเฮิรตซ์คุณอยู่ที่100เมกะเฮิรตซ์คุณจะได้ไหมไม่ได้ คุณต้องอัพคลื่นตัวเอง ให้เสมอกัน แล้วจะถูกโลกจะจับยัดเข้าคู่กันถ้าคลื่นต่างกันแบบนี้ต่อให้อยู่ด้วยกันโลกก็จะผลักออกค่ะ ภาษาบ้านเรียกว่าศีลต่างกันเนาะไหมคะ หรือสิ่งที่เราปรารถนามันต่างกันมากคุณครอบครองไม่ได้คุณต้อง jump up jump up jump up นี่แหละค่ะมันคือธรรมชาติของโลกใบนี้เขาทำงานแบบนี้ต่อให้คุณแบบ ไปร้องขออะไรยังไงแต่คุณทำคุณสมบัติไม่คู่มันก็ไม่ได้มันต้องทำคุณสมบัติให้คู่กัน ต้องตั้งเป้าหมายใหญ่ เป้าหมายใหญ่คือเดี๋ยวโลกจะจูนวิธีการมาให้ ผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ใหญ่ๆมาให้โอกาสมาให้ที่เหลือก็ต้อง action ด้วยต้องลงมือทำไม่ใช่แบบไม่ทำอะไรเลย คุณก็คุณสมบัติไม่คู่ควรอะ โลกใบนี้ก็เหมือนมนุษย์นะคะจักรวาลนี้เหมือนเรานี่แหละเช่นคุณจะให้เงินใครสักคนหนึ่งให้ทุนการศึกษาเด็กเนี่ย คือว่าคุณมีตังค์สมมติยกตัวอย่างรวย อยากจะให้ทุนการศึกษาเด็ก คุณจะให้เด็กแบบไหนอะเด็กที่แบบวันๆไม่ทำอะไรเล่นแต่เกมไม่ช่วยพ่อแม่เลยไม่ตั้งใจเรียนกับคนนึงตั้งใจเรียน เป็นลูกกตัญญู เป็นเด็กดี คุณจะอยากให้ใครสองคนนี้ โลกใบนี้เหมือนกันแบบนั้นเลยนะคะเนี่ยอยากให้เข้าใจเรื่องนี้แล้วก็เอาไปปรับใช้ให้มันถูก นั่นเองนะคะเนาะคุณจงจำไว้ว่าคิดแบบไหนเท่ากับแบบนั้นพูดแบบไหนเท่ากับแบบนั้นรู้สึกแบบไหนเท่ากับแบบนั้นรู้สึกขาดก็คือได้ขาดรู้สึกมีเท่ากับมี โลกจะส่งกลับมาตามที่เราส่งคลื่นพลังงานออกไปแบบนั้น นั่นเองนะคะดังนั้นต้องรู้สึกมี ถ้าตอนนี้ตรงหน้ามันรู้สึกไม่ได้ให้จินตนาการใช้สมองซีกขวา อย่างที่บอก อยู่ในคลื่น Alpha State แต่ถ้ากลับมาแล้วคลื่นพลังงานมันต่างก็ไม่ได้นะคะมันต้องจูนกันได้ด้วย อันนี้มันลงรายละเอียดเยอะนะคะเราไม่รู้ว่า detail เป็นยังไงนั่นเองนะและเรื่องทุกอย่างเลยไม่ว่าสุขภาพการงานการเงินความสัมพันธ์ต่างๆทุกอย่างเหมือนกัน มันต้องจูนขึ้นกันได้แต่คลื่นมันต่างไป ต่อให้อยากได้ให้ไหนมันก็ไม่ใช่อยู่ดีนั่นเองนะคะดังนั้นฝากไว้เอาไปปรับใช้นะคะเนาะคุณจงรู้ว่าทุกอย่างถูกเข้าคู่ ตามที่เสมอกันบวกดึงดูดบวกไม่ดึงดูดลบมันต่างกันต้องเข้าคู่กันต้องเสมอเหมือนกันนั่นเองพลังงานต้องเสมอกัน ทุกอย่างมีพลังงานอยู่ในนั้น เช่นทองคำก็มีพลังงานของทองคำ เพชรก็มีทั้งพลังงานของเพชรกรวดก็มีพลังงานของกรวด นึกออกไหมคะเพชรทำไมเขาแพงทำไมกรวดมันไม่แพง มันมีพลังงานซ่อนอยู่ในนั้นนะ พลังงานของเพชรพลังงานของกรวดพลังงานของทอง นึกออกไหมคะคนก็เช่นกัน คุณอยากได้ทองคุณต้องอัพตัวเอง jump up jump up ข้างในของคุณให้มันได้ มาเป็นทอง อาศัยการเจียระไนตัวเอง อยากได้สิ่งดีเราต้องเจียระไนตัวเองนะคะต้องฝึกฝนต้องคิดแต่สิ่งดีๆพูดคิดดีพูดดีทำดีรู้สึกดีเชื่อในด้านดีเรื่องสภาพแวดล้อมเรื่องความสนใจใส่ใจอย่างที่บอกแล้วความสนใจใส่ใจ เลือกคบคน เพราะว่าพลังงานมันไหลเทสู่กันได้ถ้าคุณเอาตัวเองอยู่ใกล้คนสำเร็จอยู่เสพคบแต่ ข้อมูลดีๆข้อมูลให้พลังงานบวกข้อมูลในการพัฒนาตัวเองคุณก็จะเป็นเหมือนคนนั้น อนาคตของลูกคุณหรือตัวคุณจะเป็นแบบไหนสังเกตไอดอลของคุณอ่ะมันคือใคร เขาคือใคร นั่นแหละค่ะแล้วชอบเสพครบบ่อยๆก็นั่นแหละคืออนาคต มันเป็นแบบนั้นเลยนะคะดังนั้นฝากไว้นะคะขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะเอาไปปรับใช้เนาะถ้าอยากจะได้สิ่งดีๆจูนขึ้นไปที่สูงๆเบาโปร่งโล่งสบายมีความสุขสนุกสนาน จินตนาการถึงภาพฉากสุดท้ายที่คุณอยากได้ อะไรอ่ะเห็นภาพนั้นแล้วรู้สึกมีอย่ารู้สึกขาด รู้สึกขาดเท่ากับได้สิ่งขาดกลับขึ้นมารู้สึกมีเท่ากับมีรู้สึกขาดเท่ากับขาดคุณจำไว้เลยนะ คีย์คือแบบนี้รู้สึกมีเท่ากับมีรู้สึกขาดเท่ากับขาด รู้สึกไม่มีก็คือไม่มีคุณได้ความไม่มีกลับคืนมา นั่นเองนะคะต้องรู้สึกไปก่อนโลกใบนี้ทำงาน2ครั้งเสมอความรู้สึกมาก่อนความจริงจะตามมาทีหลังรู้สึกขาดคุณก็ได้ขาดรู้สึกมีคุณก็จะได้มีตามมา และมันจะมาตามกาลเวลาของ จักรวาลนี้จะจัดสรรตาม time delay ตามวาระตามองค์ประกอบ นั่นเองนะคะหน้าที่คือวางใจไม่ต้องถามว่าเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะได้มันจะมายังไงไม่ต้องถามทำงานหนักๆผลักให้จักรวาลทำเป็นหน้าที่ของจักรวาลเหมือนคุณปลูกต้นไม้อะ ปลูกต้นไม้เนี่ย มันเป็นหน้าที่ของคุณไหมที่ทำให้ต้นไม้โต เป็นหน้าที่ของคุณไหมที่แบบจะทำให้ทุเรียนออกลูกไม่ใช่หน้าที่คุณหว่านเมล็ดใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินเอาหญ้าออกจบ หน้าที่เติบโตเป็นหน้าที่ของธรรมชาติที่เขาจะดึงสารอาหารของเขาเองเป็นหน้าที่ของธรรมชาติเป็นหน้าที่ของธรรมชาติที่มันจะออกดอกก่อนและออกเป็นหมากเป็นผลเติบโตเป็นหน้าที่ของจักรวาล เป็นหน้าที่ของธรรมชาติ งานหนักๆผลักให้จักรวาลทำฉันมีหน้าที่หว่านเมล็ดพันธุ์จบพอแล้ว หว่านเมล็ดพันธุ์ด้านดีเข้าไว้ค่ะแล้วสิ่งดีๆจะกลับมาเองถ้าคุณหว่านเมล็ดพันธุ์ด้านแย่มันก็แย่ตามนะ คลื่นอารมณ์สำคัญที่สุดอารมณ์ดีเท่ากับสิ่งดีอารมณ์ไม่ดีเท่ากับไม่ดีรู้สึกแบบไหนเท่ากับแบบนั้นรู้สึกขาดเท่ากับขาดรู้สึกมีเท่ากับมีรู้สึกสุขเท่ากับสุขรู้สึกทุกข์เท่ากับทุกข์ คุณจะได้เพิ่มคุณรู้สึกแบบไหนคุณจะได้แบบนั้นเพิ่ม ดังนั้นฝากไว้นะคะขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะจงรู้สึกดีเข้าไว้รู้สึกมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้ว ในสิ่งที่คุณอยากได้รู้สึกมีความสุขเท่านั้นนะคะวันนี้ฝากไว้นะคะขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ทุกอย่างมาจากเราค่ะไม่ได้มาจากใครนะคะดังนั้นสร้างใหม่ได้ด้วยตัวเรา